สวัสดีครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนรับ AirDrop MVP Coin ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องตั้งค่าใน Metamask นะครับ ให้ทำงานร่วมกับBitkub Chain Network ก่อนนะครับ การตั้งค่าก็ไม่ยากนะครับ เข้าไปที่ Metamask เลยนะครับ ที่ด้านบนนะครับ เราจะเห็นเครือข่าย Main Network นะครับ ให้กดลงมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่กำหนดค่า RPC เองนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราจะเห็นช่องต่างๆนะครับ ให้เราใส่ค่า 5 ช่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพิมพ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในช่องแรกนะครับ ให้พิมพ์ Bitkub นะครับ Chain นะครับ ช่องต่อมานะครับ ให้พิมพ์ http นะครับ เติม s ด้วยนะครับ colon slash slash นะครับ rpc dot bitkub chain นะครับ .io นะครับ ในช่อง Chain ID เนี่ยนะครับ ให้เราใส่ค่าตัวเลข 96 นะครับ ต่อมานะครับ Currency Symbol นะครับ ให้เราใส่ KUB นะครับ ในช่องต่อมานะครับ Block Explorer URL นะครับ ให้ใส่ http เติม s นะครับ colon slash slash นะครับ bkc scan นะครับ scan.com นะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดบันทึกนะครับ พอกดบันทึกปุ๊บเนี่ย ด้านบนเราจะเห็น network ที่จะเปลี่ยนเป็น Bitkub Chain เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะ ในหน้าต่อมานะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เรามีอยู่0 KUB นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราได้รับ AirDrop แล้วเนี่ย ตัวเลขตรงนี้จะปรากฏขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่า AirDrop เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะแนะนำอะไรคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับผม